สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม Gen-Z พาท่องเที่ยวเมืองสกลนคร ถิ่นผ้าคราม เรียนให้รู้ ดูด้วยตา การมัดผ้าย้อมสีธรรมชาติ นำมาสร้างนวัตกรรมใหม่ ให้มีรายได้ สร้างอนาคตค่ะ
ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนเลยนะคะ พวกเรากลุ่ม Gen-Z ได้ศึกษาหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 27 ที่มีหัวข้อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แล้วนำข้อมูลไปปรึกษาคุณครูนันทนาลีลาชัย คุณครูภาวินีเพ็งธรรม และคุณครูพรสวรรค์วงศ์กาลสินธุ์ให้ข้อเสนอว่าไปท่องเที่ยวอย่างไรให้เกิดรายได้ ให้หาจุดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถท่องเที่ยวแล้วนำความรู้มาสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ อันดับแรกเราจึงนึกถึงสินค้ายอดนิยมของจังหวัดสกลนคร นั่นก็คือผ้าครามนั่นเองค่ะ
พวกเราได้ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่มีความรู้และเป็นกระบวนการผลิตผ้าคราม และขายสินค้าผ้าครามที่มาจากธรรมชาติ จากผู้รู้และสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต พบว่ามีแหล่งเรียนรู้กระบวนการทำผ้าครามจำนวน 8 แห่งค่ะ เราจึงเลือกศึกษากระบวนการทำผ้าคราม 2 แห่งค่ะ คือ ครามสกลนครและเฮือนนางคราม เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองและเดินทางได้สะดวก เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เป็นธรรมชาติ และมีวิทยากรมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการทำผ้าคราม และผลิตผ้าครามเป็นสินค้าที่สวยงามค่ะ
ครามคือไม้พุ่มขนาดเล็ก เป็นไม้พุ่มตระกูลถั่ว ชอบแดดจัดและน้ำไม่ท่วมขัง เมื่ออายุราว 3-4 เดือน ใบจะเขียวเข้มและออกฝัก ตอนเช้าตรู่สังเกตเห็นหยดน้ำเงินใต้ต้นคราม แสดงว่าครามแก่ให้สีได้แล้ว จึงต้องตัดหรือเกี่ยวทั้งต้น กิ่งและใบ ในเวลาเช้าตรู่เพื่อให้ได้ใบครามสดที่สุด หากเก็บครามยามสายใบครามจะเหี่ยวทำให้สารเคมีในใบครามไม่ทำงานเมื่อนำมาแช่น้ำ สีครามในใบครามจะไม่สามารถละลายในน้ำได้
การมัด ผูก เย็บ หรือเป็นการกันสี โดยใช้วัสดุต่างๆ เช่น เหรียญ เชือกฟาง ไม้หนีบ ด้าย มาเป็นวัสดุช่วยในการกันสี ร่วมกับการม้วน การพับ จับจีบ ขยำ หรือเย็บผ้า ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ของลายแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลวิธีในการออกแบบสี และการผสมผสานเทคนิคต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันของผู้ย้อม โดยเรียกกรรมวิธีการสร้างลวดลายนี้ว่า ผ้ามัดย้อม เมื่อมัดเสื้อให้ได้ตามแบบที่เราต้องการแล้ว ก็จะนำเสื้อมัดลายไปแช่ในหม้อคราม ประมาณ 3-5 หม้อ หลักการย้อมคือให้น้ำครามสีเหลืองแทรกเข้าไปในเนื้อผ้าใช้มือบีบแรงๆ จากนั้นกระตุกเนื้อผ้าให้อากาศเข้าไปทำปฏิกิริยา จะทำให้เปลี่ยนน้ำครามจากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นนำไปซักและตากแห้ง
เราได้มีโอกาสไปศึกษาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ผลิตผ้าคาม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำผ้าคาม การนำผ้าไปมัดย้อมสีธรรมชาติที่มีลวดลายสวยงาม เราจึงนำความรู้มาพัฒนาและต่อยอดสินค้าที่มาจากผ้าคาม เช่น เสื้อยืด หน้ากากอนามัย หมวก ผ้าพันคอ และผ้าเช็ดหน้า ช่วยอุดหนุนสินค้าที่เป็นผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ราคาไม่แพง เสื้อยืดสวมใส่แล้วรู้สึกสบาย มีสารยับยั้งแบคทีเรีย แล้วไม่มีกลิ่นอับ มีสีสันที่สวยงาม ไม่ตกเทรนด์ที่สำคัญยังเป็นภูมิปัญญาของสกลนครที่สำคัญมากๆเลยค่ะ